หมู่บอกอีหยังก็บ่สนใจหมู่เบิ่งโทรศัพท์คิดนำเมลี่อยากไปนำเมลี่
อย่าว่าคิดใหญ่เราหาใหม่เราใหม่เราแหงไหล
มันบอกว่ามันสิส่วนกูไปทำ
เออ
ผักตำใส่
ไผว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าส่วนบ่ได้ว่าหยัง
เลียนไปย่านตะกูเลยไปน้ำเพิ่นว่า
คิดนำเขา บ่หยังก็บ่ฟังหมู่เอา
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยหามาแล้วนะเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีวันหัวลมออก หัวลมเย็นดีดีพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นแต่อันดังไฟจีเข่าโอ้ยนั่งกองไฟกับผู้บ่าวเนาะจีเข่าบัดนี้มาเลี้ยงบัดหัวลมออกตึงๆพี่น้องค่ะ ลมเย็นดีแห้งมื้อนี้นะคะ อันนี้มาเลี้ยงกับเฝ้าอาบน้ำเด้เบิ่งที่ล่ะบัดนี้มันขึ้นมาแบบค่ำมาแรงมากสิเนี่ยมันก็ล่มวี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 นะพี่น้องคะไม่ถึกอะอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ แต่เมืองที่พิเศษแน่นะคะนิรุยนะคะ วันนี้จะพาไปเบิงนิรุยทำสวยพี่น้องคะจะพายังไปเบิงนิรุยทำสวย เพิ่นอันให้น้องมิวให้สร้างเห็ดเล็บมาเห็ดเล็บอยู่บ้านสวนให้เพิ่นกำลังนั่งเห็ดเดี๋ยวเมรี่จะพาไปเดินเดินไปดูนิรุยทำสวยกันนะคะโอ้ยโอ้ยผู้ใดขี่รถมาน่ะนะน้องมากกี้แล้วก็พี่โอ๊ตยาวขับรถมาแต่ไหนเนาะบัดนี้เนาะสองสามเมียลูกเพิ่นมาแต่ใส่แม่กับลูกนั่นน้องมากกี้นะคะขับรถไม่เมียเพื่อนเพิ่นขับเป็นอยู่ด้วยแต่ว่าต้องหาคนสอนให้นะคะเพิ่นพากันมาแต่ในบ้านสามพ่อแม่ลูกเพิ่นจับจูดก่อน
สวัสดีค่ะ
พากันมาแต่ใส่ก่อน
รออ้อมประเทศอยู่
เออพูดละขับบอกกันนะ
สิได้ผู้สาวคำหลอก
คำเลาะนะ
คำหลอกแอนคำหลอก
ลูกสาวเพิ่นก็ขับเป็นอยู่เด้อแต่ว่าต้องซ่อนท้ายนะคะ
ซ่อนไทยเขาบ่เอิ้นครับ
เอาว่าเป็นซ่อนท้ายนั่งหน้าบ่สั่นเอ้ยเว้าดี เออลืมแมนอยู่ดอก <laughs> นึกว่าผิดไอ้บรรยากาศยามเย็นนะพี่น้องคะลมวีวีลมวอยๆนะคะ บรรยากาศเป็นตะขี่รถเล่นอีหลีแบบว่าแรงมากกับแบบว่าแบบเกินว่าอย่างก็ก่อไฟแล้วก็จี้เขาจี้ยังเสียนะร่มเย็นดีพี่น้องคะดูบรรยากาศบ้านสวนวันนี้นะคะ วันนี้นี่รุยนะคะทำสวยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเพื่อนเฮ็ดสวยอย่างเดียวไม่ได้จะพามาดูกันนะคะทำสวยอีกแล้วนะคะทำสวยอีกแล้วอีเถ่า ทอง ทองบุลุย ให้สิยิ้มแย่ให้ยัง ทำเล็บนะคะเล็บอันขูดออกก่อนนะคะเล็บทองจะเปลี่ยนเป็นสีใดบ้านี้
ในใจนี่นะ
ในใจสีในใจมีบ่
เล็บท้อง เล็บท้องสิเป็นหยังบ่ดอกท้องทุกคน
เอา
ไป
ว่าหยังก่อ
ไปกับผู้ชายเมื่อคืน
เออยินข่าวเด้อ
แจ้งจังมาก
ย้อยก็ไม่
แม่
โอ้ยกูถ่ายคลิปกูจะให้พี่น้องเบิ่งว่ามึงเฮ็ดเล็บสวย
เห็น
รอให้แม่เขาไปตลาดซะก่อนจังมาได้
ทำสวยทำอะไรสวย
อือกะดีค่ะคันเฮาขี่สายมา
เออ
ผู้ใดอัน
เฮาจะเห็นหน้าผู้ชาย
แม่ค้าตลาดอยู่อำเภอเลิงเด้อผู้ใดมีลูกเรียนอยู่อุบลเด้อ
เพิ่นเฮ็ดเล็บสวยบ่แม่ค้าพุ่นน่ะ
ได้ลูกไผ่แล้วหนึ่งคน
ได้ลูกไผ่เป็นเมลีล่ะเด้อ
โอ้ยเจนเว้าดีนะอุ้ยมันสีนี้สวยนะตัวนี้สวย
อย่าบอกเรื่องอื่น อันขี่สายผ่านเห็นหน้าคักๆเกิดมาขึ้นไป
ไว้
ขี่แล้วกดเขามาเขามาโหดตื้อ เงยฟีดว่าหัว
เฮาเลี้ยวปั๊บเข้ามาพอดีอันบักนั้นมันมาจอดน้ำกล
เออก็ว่าจอดปั๊บอันนี้ก็เส้นแหลนยางไปรถแลนไปต่ำๆรถขึ้นรถไปรถ
เห็น ว่าซื้อล่าสุดเห็นอยู่เห็นรถอีลุยมาก่อนแล้วเห็นไฟแบบโทรหามันก็บ่รับไว้จีสาๆเนี่ยเด้อ
เย้ก็ว่ามันหัวกันเนาะคนอยากมูเห็น
ก็ไม่ว่าย่านเห็นดอก
ภาคผู้เยาว์ได้อายุว่าหันพอ18
เออ
โอ้ยเว้าบาปเขาจะไปอุบลเรียนอุบลได้บ่น้อย
พออยู่น้ำหมูน้ำพวกหมูพวกเฮ็ดหยังก็บ่สนใจ
เฮ็ดหยังฮะ
ถ้าเรียนแต่น้ำผู้ชาย
โอ้ยบ่แม่นมาให้เบิ่งไม่หลีมาแกงไม่หลีแล้วมาพามาดูนิรุยทำสวยนะคะทำเล็บนะคะช่างประจำกายนะคะเห็ดเล็บของนิรุยนะคะ ซื้ออีหยังเกาะคิ้วคือสวยด่ะ
มิวสีสวัสดีค่ะ
อีหยังเกาะมิวสีบ่ อันนี้สักมาหรือเขียนคิ้วช่างคะ
เขียนเขียนค่ะ เขียนค่ะ
เฮ็ดยากอยู่บ่เล็บนิลุยนี่ปุ่มๆ
เอ้ยอย่าว่าปุ่มเด้อเล็บฉันงามมาสั่น
สวยก็ย้อนต่อได้ล่ะลุย
อย่าว่าต่อ
ใส่เขา
ต่อ
เล็บ
บ่เล็บ
อยู่บ่นั่น
จริงนะจ้า
จริงเล็บจริง เฮียเขาบ่ได้ตัว
ไม่เคยต่อเล็บค่ะ
โอ้ยเว้ากันนี่ลุย เจ้าเพิ่นเสริมกันดีแฮง
ไม่เคยต่อเล็บค่ะเพราะว่าเล็บคนมันก็จะยาวไม่ใช่เล็บกบ
เออเล็บกบมันก็จะเป็นกุจุดจิ๊ดเนาะ
อ่ะแล้วกบมันมีเล็บเหรอลุย
มีล่ะเนาะ
มีนิดเดียว
ไม่เห็นบอกไปแหลมๆนั่น
มันก็จะเป็นจุ้มๆไงมือมือกับเท้าก็จะจุ้มจุ้มจุ้มเขาอย่างเงี้ย
เออ
อืม เออเสริมกันดีเนาะ ทำงานกันเป็นทีมเนาะบ้านหลังนี้เนาะ เออเว้าดี
แม่ขิงจมมาสั่น
โอ้ยจักสิจมให้หมู่เฮ็ดหยัง
หมูบอกอีหยังกับบ่สนใจหมูเบิ่งโทรศัพท์คิดนะแม่ลีอยากไปนะแม่ลี
อย่าว่าคิดใหญ่เราหาใหม่เราใหม่เราแฮงหลาย
มันบอกว่า มันสิส่วนกูไปนำ
เออ
อีผักตำใส่
ไผว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าส่วนบ่ได้ว่าหยัง
พอไปแล้วแล่นไปย่านตากูได้ไปนำเพิ่นว่า
เออ คิดน้ำเขาหมูบอกหยังกับบ่ฟังหมูเอา แม่เจ้าสนใจหมู่บ่ว่าซั่นข้าเบิ่งโทร
บ่เราตั้งเป็นคันเราเลยจ้องโทรศัพท์ไม่คิงนั่นเอาอีหลีเอื้อย
บ่แม่น ล่อให้เราดีใจแล้วแอบ
บ่ได้ล้อบ่ได้บอกเราบ่ได้ว่าอีหยัง
เอ้า
คืออีนี่ก็ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจสิไปขี่รถบ่ฮอดเลิงแล้วบัดนั้นโอ๊ยที่สิบอกหยังยาวอัน จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะอันนี้ต้องขูดออกก่อนใช่ไหม
เป็นแบบ อันหยัง
ลืมข้าวไปเลยบัดนี้บอกไปตัวจีบตัวเด่น
ตัวหมู่ไปทัวเด้ตัวหมู่ว่าหลายติ
โอ๊ยจะสิตัวอีหยังก็บอกว่าเข้าไปในบ้าน
อัน ลองลงเบาเบาความจริงนะเพิ่นก็เลยเศร้าแต่กี้ว่าบ่ยอมรับได้นั่นนี่เว้าแล้วว่าขี่มาฮอดเรื่องฮอดหยังฮอดหยัง
บอกแล้วว่าเบาอุบลออกปากแล้วหนึ่ง
เขามาจากอุบลพุ่นน่ะ
บ่
เรียนอยู่อุบลว่าเขา
โอ๊ย เว้าดีแท้เนาะ
เรื่องเก่าแม่เขาขายของอยู่ตลาด
เนี่ยตลาดตลาด
ไปแล้วนั่นก่อนนั่นได้มาก่อนได้มาแจ้งเพราะว่าตี 3ตี 4แม่เขาออกไปตลาดซะก่อนจังลงเฮียนได้แม่เขาสิพ้อ
อืมกะลี
มันเว้ามั่วซั่วไปทั่วทีปทั่วแดนมันสิได้ลงบ่น้อยคลิปนี้เนาะ
สิมาบอกส่วนอย่างหมู่บอกความจริง
กำลังทำสวยนะคะกำลังทำสวยมาถ่ายคลิปให้นางแกงไม่หลีซื่อๆดอกพี่น้องค่ะศูนย์โมโห
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี FC เมรี่เทยหามาแล้วนะเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีวันหัวลมออกหัวลมเย็นดีดีพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นแต่อันดังไฟจีเข่า โอ้ย นั่งกองไฟก็ผู้บ่าวเนาะจีเข่าบัดนี้มาแรงบัดหัวลมออกตึงๆพี่น้องค่ะ ลมเย็นดีแห้ง มื้อนี้นะคะ อันนี้มาแรงกับฟ้าวอาบน้ำเด้เบิ่งติล่ะบัดนี้มันขึ้นมาแบบค่ำมาแรงมากสิเนี่ยมันก็ลมวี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  นะพี่น้องคะไม่อีกอะอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะแต่เมืองที่พิเศษแน่นะคะนิรุยนะคะวันนี้จะพาไปเบิ่งนิรุยทำสวยพี่น้องคะจะพายังไปเบิ่งนิรุยทำสวยเพิ่นอันให้น้องมิวให้สร้างเฮ็ดเล็บมาเฮ็ดเล็บอยู่บ้านสวนให้เพิ่นกำลังนั่งเฮ็ดเดี๋ยวเมรี่จะพาไปเดินไปดูนิรุยทำสวยกันนะคะโอ้ยผู้ใดขี่รถมาน่ะนะน้องมากกี้แล้วก็พี่โอ๊ตยาวขับรถมาแต่ไหนเนาะบัดนี้เนาะสองสามแม่ลูกเพิ่นอย่างหนีมันก็มันแก่งไม่ลี มันแก่งไม่ลีเลยมันแก่งมันแก่งมันกัดไม่ลีนะว่าจะพาไปนั่งดูมันทำสวยๆนะ มันก็มาแก่งฮอซ้ำแต่สร้างมันอีทองบุลุยนี่เมลี่ก็จะมาแต่ง แบบซับหน้ามันนิดๆนะคะก็จะออกไปบ้านพักนะ เอาสิมาซับหน้าก่อน เพราะว่าพอดีกะนิรุยก็จะทำเล็บเสร็จพอดีนะคะเอากล่องเครื่องมาเถอะขออนุญาตนิดนึงนะคะ เสร็จแบบเรียบๆโหลด ก็เลยสิมาซับมั่นถ่านางพี่น้องค่ะเพราะว่านิรุยทำเล็บเสร็จแล้วก็จะออกไปบ้านพักนะคะไปบ้านพักแม่แพรวนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นั่นแม่แพรวเขามาเอาน้ำมาให้นิรุยนะนิรุยฝากซื้อน้ำเพราะว่าแม่แพรวเข้าไปเริงนะคะ ซับหน้าก่อน ซับหน้าสวยๆก่อน เราก็จะออกไป บ้านพักไปซ้อมนะพี่น้องค่ะ แต่สร้างมันมักแกล้งไม่ลีน่ะ มันมักบอกไปทั่วทีบทั่วแดนน่ะ โมโห หนาวแล้วพี่น้องคะปากก็สิเริ่มแตกมันหนาว ปากแตกแขนแตกแขนลายเบิดมึงติละหนาบ่เป็นทรงหนาแล้วน้ำหนักขึ้นอ้วนครับรวบผมแบบบ่ได้ทรงโค้งหนาแล้วเดี๋ยวนี้นะ อ้วนหลายๆ ซับแค่ซับมันนะคะ แค่ซับมันเดี๋ยวมันสิบ่สู้อีท่องบุลุย เดี๋ยวจะไม่สู้นี้ลุยนะคะไม่ลุยก็เลยต้องมาซับมันก่อน เอาแค่นิดเดียวก็พอ เห็นบอกเอาแค่หน้าไม่จืดก็พอเดี๋ยวมันจะสู้นิรุยไม่ได้นะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำเนียระฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ ว่าสิพาไปเบิ่งอันอียุย เฮ็ดเล็บสวยๆมันกะแกงเมรี่ก็เลยได้ย่างหนีมันซ้ำสร้างมันโมโหน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละสวัสดีค่ะ